เออทรัพย์ออกเสียงด้วยว้าย มาเด้อเพิ่งได้ยินเสียงขุนทรัพย์
เสียงด้วย
<laughs> นึกว่าเสียงช้างเชือกอื่นเออ โอ้ยมาเรียกขุนทรัพย์ออกเสียงแล้ว
กำลังได้ยินเสียง
<laughs> ตกใจหมดเลยนึกว่าเสียง <laughs> ไปมาเจียงหน่อยไม่เอ่ย อุ้ยเสียงขุนทรัพย์เอง
ร้องได้แค่นี้บ่เนี่ย อ่ะร้องร้องร้องไหมวะ
โอ้ยแม่ร้อน
ร้องยังไง
เออร้องยังไง ตกใจมากเลยนะคะ ไม่เคยได้ยินเสียงขุนทรัพย์ตั้งแต่อยู่กันมาเพิ่งได้ยินนี่แหละเอาตกใจเมื่อกี้ อ้าวมามากินหญ้าของตาตัดไว้
เอากินเลย
เอากินเอา
กินกินเลย
เออ ร้อนเราไม่ได้ใส่หมวกมา เอากินเลยตาไม่เห็นหรอกเพราะว่าตอนนี้เขาตัดไว้แล้วเขาไปไหนไม่รู้ เออเขาตัดแล้วเขาไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> ออกอีกลูกออกเสียงอีกสิ ไม่มีใครแล้ว ร้อน จังเลย